สองตัวนะครับ ได้รับการอนุเคราะห์จาก กศน. อำเภอเวียงสานะครับ โดยวันนี้ท่านบุษรา เขื่อนแก้วนะครับ ผอ. กศน. อำเภอเวียงสาก็ได้เดินมาเป็นนะครับ ปิดตาครับ ปิดตาครับ มาร่วมด้วยนะครับ มาร่วมพิธีด้วยนะครับ หรือ อบต. ยงนะครับ อบต. ยงนะครับ ตอนนี้ถ้าเราพร้อมเราก็จะทำพิธีนะครับ หรือการทำการ
นะครับ จับทีละห้าคนนะครับ ใครจับหมูได้ก็เอาไปเลย เอาไปหัน หรือว่าเอาไปเลี้ยง <laughs> นะครับ สำหรับการบนเวทีนะครับ พิธีการบนเวทีก็ยุติเพียงเท่านี้นะครับ
Has rua cov tub ntxhais hluas ne, hab cov kws mej maj kws mej nyob ko mej lug muab cov poj no ntxuam, muaj นายอำเภอ hab คุณนาย hab นายก hab puab cov แขกผู้มีเกียรติ puab ntxuam pob rua nws nuav lawm. Twb tas lub txab peb caug yuav ntxuam pob mej naj nub has peb kuas peb tub cia pob rua mej tswb caug lub, mej tsi xom cai hlob le.
จับสองมือได้ไหม
ได้ค่ะ
Mej lug tes npua xwb tes puas laib. Mej lug tes npua xwb tes puas laib.
กศน. นะครับ หน้าเวทีนะครับ เรามีการทำถั่วเคลือบโอวัลตินนะครับ คนไหนต้องการฝึก แขนอาชีพ หรือว่าจะมาเอามาทานฟรีนะครับ มาเอาได้เลยนะครับ ตอนนี้แจกฟรีครับ ถั่วเคลือบโอวัลตินนะครับ นางสาวโสภารัตน์ แซ่โย่ง นางหลี แสนหานนะครับ ก็เตรียมตัวไว้นะครับ เวลา 15 นาฬิกาหรือ 3 โมงเย็นนะครับ ของวันนี้นะครับ เราจะมีการแข่งขันนะครับ ถ้าพี่น้อง
จับหมูมาลงที่สนามนะครับ ขอบคุณนะครับ สำหรับท่าน ผอ. กศน. นะ ลูกผู้หญิงแกร่งนะ แกร่งเข้าพื้นที่ ลุยถึงที่นะครับ ยุทธศาสตร์ คุณสำราญ งานสำเร็จนะฮะ
เดี๋ยวให้นายแบบของเรา
เป็น อบต. ของเรานะครับ รับผิดชอบของเรา ห้า เจ็ดหมู่บ้าน บ่อหอย ภักดีธรรมเป็นส่วน